สวัสดีครับพบกับผมซันนี่จากพีวันกระบี่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมซันนี่จากพีวันกระบี่จะมาแนะนำเครื่องเล่นติดรถยนต์จากค่ายแบรนด์ดังของเราวันนี้ก็คือ JVC สำหรับนวัตกรรมใหม่จาก JVC นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้า JVC รุ่น KW-V12 สำหรับ JVC รุ่น KW-V12 ตัวนี้นะครับผมมีขนาดหน้าจอที่ 6.2 นิ้วนะครับผมสามารถเล่นแผ่น DVD ได้สามารถใส่แผ่นด้านหน้าได้เลยนะครับผม มีขนาดความคมชัดอยู่ที่ 384,000 พิกเซลนะครับผม และตอนนี้นะครับผม มีช่อง AV in สามารถ ต่อกับกล่องทีวีดิจิตอลได้โดยตรงนะครับผม สามารถเสียบ USB ที่ 5 โวลต์นะครับผมให้ความเร็วที่ 1 แอมป์นะฮะสามารถเล่นไฟล์วิดีโอนะครับผม โดยการโหลดไฟล์ AVI ขนาด 360 ได้เลยนะครับ แล้วก็การ เล่นไฟล์วิดีโอจาก USB นะครับผมเราแค่ไปโหลด ไฟล์ YouTube จาก เว็บ YouTube แล้วก็มาแปลเป็น AVI สามารถเล่นไฟล์วิดีโอผ่าน USB ได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นข้อดีจาก JVC เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ และสำหรับ JVC ตัวนี้นะครับผมให้กำลังขับอยู่ที่ 50 วัตต์คูณ 4 นะครับผมจากเดิมนะ ที่เครื่องเล่นทั่วไปก็คือ 35 วัตต์คูณ 4 ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 50 วัตต์คูณ 4 ก็คือให้พลังเสียงที่เพิ่มขึ้นเพิ่มอรรถรสในการฟังของท่านผู้ชมนะครับ สำหรับด้านหลังของตัวเครื่อง JVC ตัวนี้นะครับผม นวัตกรรมใหม่จาก JVC ก็คือจะให้ Pre-out ก็คือ 3 ชุด มี video in 1 ชุด Camera in 1 ชุดสำหรับต่อกล้องถอยหลังนะครับและมี video out ให้อีก 1 ชุด ซึ่งเหมาะมากครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะต่อทีวีเพิ่มเป็นทีวีเพดานหรือทีวีหัวหมอน นะครับผมเพื่อเพิ่มความบันเทิง ให้กับสมาชิกที่นั่งเบาะหลังนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ JVC รุ่นที่เรามานำมาแนะนำในวันนี้ ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ JVC ปี 2017 ได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าเกรดดีเยี่ยม ที่มีราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าของเราติดต่อเข้ามาได้ที่พีวันกระบี่หมายเลขโทรศัพท์ 0819785122 หรือเข้าไปเยี่ยมชม กับเราได้ทาง www.carpromarket.com และอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้กับเราได้ทางพีวันกระบี่ Channel และถ้าอยากให้เราแนะนำสินค้าตัวใหม่ๆตัวไหนนั้น ให้คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมซันนี่จากพีวันกระบี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ